วันนี้ว่างครับก็เลย ตกแต่งสวนในพื้นที่2 ไร่ สวนน้องบีมแห่งนี้ ตั้งอยู่ที่หมู่ที่2ตำบลทรายขาวหัวไทรนครศรีธรรมราชนะครับคุณผู้ชมครับ คลิปนี้จะพาคุณผู้ชมมาร่วมตัดหญ้า ตกแต่งสวนตัดกิ่งไม้ที่รกอยู่นานแล้ว <laughs> หลังจากที่ผ่อนหน้าฝนไปแล้ว นะครับ ไม่เคยได้ดูแลเลย ไม่เคยได้ตัดหญ้าตกแต่งกิ่งไม้เลยคุณผู้ชมครับ <laughs> หนักฟ้องครับ <laughs> ก็เลยยุ่งวันนี้ถือโอกาสพัฒนาบริเวณ บ้านเองสักทีนะครับ <laughs> ตัดหญ้าเลยครับคุณผู้ชมครับตัดหญ้า ไม่ต้องจาง เหตุผลที่ต้องตัดเอง สมัยก่อนนะครับขาจ้างตัดถ้าเจอเครื่องตัดหญ้ายี่ห้อดีๆอย่างเช่นมากิต้า ได้เป็นสิบๆเครื่องแล้วครับ ทีนี้บังเอิญว่า ช่างตัดหญ้านะครับ ไม่ว่างนัดแล้วนัดหลาวไม่ว่าง <laughs> วันเวลาผ่านไปหญ้าก็รกไปเรื่อยต้นไม้ก็ รกเรื่อย จึงจำเป็นต้องเกิดการเรียนรู้ต้องตัดให้เป็นต้องทำให้เป็น หนึ่งประหยัดค่าใช้จ่ายค่าแรงในการจ้างตัด สองไม่ต้องปวดหัวไม่ต้องรำคาญ กับช่างที่นัดกันไว้มาตัดแล้วไม่มาตามกับมันสัญญา <laughs> ทีนี้การข้อดีเลยครับข้อดีว่าตัดเป็นนี่มันดีอย่างหนึ่ง อยากจะตัดป่าใดเวลาใดที่เราว่าง เราก็สามารถตัดได้ ช่วงที่มันรกก็ปล่อยให้รกไปก่อนแล้วก็คอยตัดตกแต่งนะครับคุณผู้ชมครับ ก็ถือเป็นการออกกำลังกายขยับกายสบายชีวิตนี่ได้เรื่องแล้วครับ ได้เรื่องน้ำตาใจขั้นนี่ก็ได้เป็นขึงขั้นแล้ว <laughs> ครับคุณผู้ชมครับขออนุญาตแหลงภาษาพื้นบ้านปักใต้บ้านเรานะครับ ก็วันนี้ พาคุณผู้ชมแฟนคลับ FC ของวิเชียรบ้านทุ่ง มาตัดหญ้าบริเวณสวนน้องบีม นะครับเนื้อที่ รั้วรอบขอบชิดกั้นรั้วด้วยลวดหนาม2 ไร่ นะครับก็เดี๋ยวจะตัดเสร็จก็สลับกับตกแต่งต้นไม้กิ่งไม้ที่รก นะครับ ดูแล้วจะได้สวยงามจะได้น่าเดินนะครับ ก็ถือว่าเป็นสวนแบบเศรษฐกิจพอเพียงของพ่อหลวงแล้วครับ จะทำเป็นโคกหนองนาโมเดลพื้นที่จริงๆ2 ไร่ก็ทำได้นะครับแต่ว่า พื้นที่ได้ออกแบบมาเป็นอย่างนี้แล้วก็เลยไม่อยากเปลี่ยนแปลง ไม่อยากต้องเสียค่าใช้จ่ายนะครับก็เลยจำเป็นต้องเอาสภาพที่เป็นอยู่ทุกวันนี้นะครับคุณผู้ชมครับเดี๋ยวเราจะได้ชมบรรยากาศของสวน ซึ่งมีต้นไม้ดอกไม้ผลที่กินได้ โดยเฉพาะต้นมะม่วงเบาบ้านเราก็เรียกม่วงเบา นะครับออกดอกออกช่อเยอะแยะนะครับทุกต้นทุกแห่งทุกสถานที่เท่าที่ผมขับรถผ่านออกดอกเยอะทีเดียวนะครับแต่ไม่รู้ว่าเวลามันติดลูกจะติดเยอะหรือเปล่านะครับคุณผู้ชมครับ ก็เป็นฝันกำลังใจแล้วครับคุณผู้ชม บรรยากาศแบบบ้านๆวิถีแบบบ้านๆอย่างนี้ก็หาชมยากเหมือนกันนะครับคุณผู้ชมครับ เพื่อเป็นฝันกำลังใจอย่าลืมนะครับชมแล้วช่วยกดถูกใจกดไลค์กดแชร์กดไลค์กดติดตามให้ด้วยนะครับเดี๋ยวเราจะได้ไปชมบรรยากาศพร้อมๆกันนะครับคุณผู้ชมครับ ตามผมมาดูตามผมมาดูครับ ว่างก็เลยตกแต่งสวน นะครับ ก็นานๆจะได้มีโอกาสได้ดูแล บริเวณรอบๆบ้านนะครับรก ต้นมะขามต้นไม้มีทั้งไม้ดอกไม้ประดับไม้ยืนต้น นะครับ ก็ขอบคุณ FC วิเชียรบ้านทุ่งทุกท่านนะครับที่ติดตามรับชม นะครับมีตั้งหลากหลายคลิปนะครับคลิปวิชาการคลิป สนุกสนุกคลิปตลก ก็มีหลายคลิป ตั้งแต่หมอช่อยหลกโนดวิดหลกรักหลักลุ่มวิงเผือน <laughs> วันนี้ก็ ว่างก็เลยพาคุณผู้ชมมาร่วมตกแต่งสวน นะครับ สวนน้องบีม รกนะครับตัดหญ้าแล้วก็รู้สึกจะดีขึ้น โล่งเตียนนะครับ ก็ขอบคุณ FC นะครับวิเชียรบ้านทุ่งนะครับชมแล้วอย่าลืมนะครับเป็นฝันกำลังใจมาลัยสวรรค์ให้กับวิเชียรบ้านทุ่ง ช่วยกดติดตามหรือกดกระดิ่งทั้งหมดให้ด้วยนะครับหรือจะกดแชร์กดไลค์กดถูกใจกด <laughs> จะขอบคุณมากทีเดียวครับนี่ครับคุณผู้ชมครับ ราก บอนไซนะครับซึ่งต้นนี้จะโชว์ราก สวยสดงดงามนะครับนี่ โชว์ศิลปะ ของ ต้นบอนไซนะครับคุณผู้ชมครับเลี้ยงมานานแล้วนะครับ กว่าจะตกแต่งกิ่ง กว่าจะดัดได้เข้ารูปเข้าทรงนะครับประมาณนี้นะครับคุณผู้ชมครับนี่ สำหรับ ผู้ที่ชอบบอนไซนะครับ นี่ครับคุณผู้ชมครับ ต้นอะไรก็ไม่รู้ครับเป็นรากมันสวยก็มาเลี้ยงไว้นี่ ก็สวยงามนะครับสวยงามมาก คนชอบก็จะมีคุณค่า แต่ถ้าไม่ชอบก็งั้นๆนะครับดูไปก็งั้นๆ <laughs> นี่ครับสำหรับผมแล้วชอบครับ ต้นบอนไซนะครับแหล่งกำเนิดมาจากโน้นประเทศจีนญี่ปุ่นนะครับซึ่ง ได้แพร่หลายมาสู่เมืองไทยนานแล้วครับนี่ต้นตำรับก็คือจีนญี่ปุ่น นี่ครับถ่ายคุณได้ชมสวยๆงามๆประมาณนี้นี้ก็จะเป็นไทรนะครับไทรไต้หวัน ยังไม่ค่อยเข้ารูปเข้าทรงนะครับ ซึ่งรากก็กำลังจะเกาะหินอยู่นะครับนี่ผมพยายามที่จะ ดัดเพื่อให้เข้ารูปตามทรงนะครับนี่ ครับคุณผู้ชมครับ ว่างๆก็ ชอบแล้วครับ ชอบ ตกแต่งต้นไม้กิ่งไม้ ทำเป็นบอนไซนะครับนี่ ก็เป็นต้นโมกครับ ก็ทรงก็ไม่ค่อยสวยเท่าไหร่แต่ก็โอเคครับ ต้นโมก แปลว่าหนทางแห่งความหลุดพ้นนะครับนี่ ก็เลี้ยงไว้นานแล้วเหมือนกันครับ การเลี้ยงบอนไซนะครับคุณผู้ชมครับต้องใจเย็นๆ ต้องค่อยเป็นค่อยไปนะครับดัดไปแต่งไปคิดไปนะครับนี่เพื่อให้ออกมาเป็นจินตนาการที่เรา ต้องการ ส่วนต้นนี้ก็เป็นต้นโมกแหละครับ เป็นต้นโมกนี่ครับ ต้นใหญ่นะครับเป็นไม้พุ่มนะครับไม้พุ่ม เป็นไม้พุ่มนี่ครับคุณผู้ชมครับ ก็เป็นต้นโมกครับเป็น ไฟใหญ่แล้วครับไฟใหญ่ นี่ครับต้นโมกนี้ หาต้นที่ใหญ่ๆจะหายากหน่อยนะครับไม่ค่อยมี นี่ครับสูงครับ นี่คือต้นโมกครับต้นโมก นี่ครับคุณผู้ชมครับ ส่วนต้นนี้ นี่ครับ เขาเรียกว่าต้น สบู่เลือดนะครับซึ่งเป็นยานะครับผมก็ยังไม่ได้ศึกษาว่ามันเป็นยาอะไรบ้างนี่ต้นสูงครับ ก็เริ่มที่จะแตกแล้วนี่ครับ สบู่เลือดเอามาเลี้ยงไว้ในกระถางถ้าลงดินนี่ต้นจะใหญ่ แต่ต้องการให้มันแคระนี่ครับ นี่สบู่เลือดจะเป็นอย่างนี้นะครับอยู่ในกระถาง นี่ครับ บอนไซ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 นี่ครับอันนี้ก็ต้นโมกครับ ต้นโมกครับก็ รากก็ใช้ได้อยู่นะครับแต่ยังไม่ค่อยเข้าทรงเท่าที่ควรนี่ ครับก็เลี้ยงไว้นานพอสมควรนะครับต้นนี้ ก็ไปขุดมาจากท้องทุ่งนา นี่ครับคุณผู้ชมครับ นี่รากมันครับราก จะประมาณนี้ นี่ครับ นี่ ต้นโมกครับต้นนี้นะครับนี่โคนมันครับโคนใหญ่ต้นใหญ่ครับ ต้นใหญ่ ก็บอนไซแล้วครับ ตัวนี้ต้องขอบคุณ รองศาสตราจารย์ฟองเกิดแก้วแหละครับที่ไปเอามาจาก ที่บ้านอาจารย์ฟองที่โน่นแหละครับที่ควรจะลิก ก็มาแต่งแหละครับ นี่ครับก็นานแล้ว นี่เอามาแต่งมาเข้าทรงเป็น ไม้แคระเป็นบอนไซนะครับนี่ ก็เป็นโพรงแล้วครับโพรงตามธรรมชาตินี่ ก็สวยงามในระดับหนึ่งนะครับ เพื่อเน้นลำต้นเน้นราก นี่ครับประมาณนี้ครับผมรูดใบแล้วก็ให้แตกใหม่ มีสับปะรดครับซื้อสับปะรดมาแล้วก็ หัวจุกมันก็เอามาปัก เอามาลงดินแล้วก็ตอนนี้เริ่มเป็นลูกแล้วครับ <laughs> เริ่มเป็นลูกแล้วครับสับปะรดส่วนต้นนี้ก็เป็นจิกแล้วครับจิกนานี่ ก็ ที่เคลียร์อย่างนี้นะครับผม เคลียร์ไว้ตั้งแต่ต้นเล็กๆนะครับพอมันโตมันก็ติดกัน นี่ครับก็แตกยอดแตกกิ่งก้าน ใหญ่โตมโหฬาร นี่ครับส่วนต้นนี้ก็จะเป็น หนุมานนั่งแท่นนะครับต้นหนุมานนั่งแท่น ปลูกไว้เพื่อความสวยงามแล้วก็เป็นยานะครับ ยารักษาโรคคัน นะครับมะเร็งก็หายนะครับหายมาหลายคนแล้วแต่ว่าแล้วแต่บุญแต่กรรมด้วยนะครับเดี๋ยวให้ดูอีกต้นหนึ่ง ต้นนี้ครับต้นนี้ ใหญ่นะครับ นี่เข้ายามากครับผมก็เลย ต้องปลูกไว้นะครับเพื่อเป็นยา นี่ครับดอก ก็ดอกสวยงาม นี่ครับสวยงามดอกครับ สวยงามมากส่วนอันนี้ก็ดอกชบาแล้วครับ ดอกชบาสีสวยนะครับสีสวยมาก ชอบดอกไม้ ก็ไปหามาปลูก เพื่ออาหารตาที่ครับ ออกช่อเป็นซ้อนแล้วครับออกเป็น ช่อเป็นช่อนะครับเป็นชั้นสวยงามมาก นี่ดอกเข็มครับดอกเข็ม นี่สีแดงสวยงามครับ นี่ครับมะม่วงครับออกดอกเยอะแยะทีเดียวนะครับเต็มไปหมด ทุกยอดเลยนี่ครับ นี่คือมะม่วงเบาแล้วครับเป็นตลอด เป็นตลอดนี่ นะครับนี่ครับช่อใหญ่ นะครับช่อใหญ่กำลัง ทานพอดี นี่ครับมะขาม ไว้แกงส้ม นี่ครับดกมากครับนี่ ดกทุกปีนะครับเวลาเขาเรียกบ้านเราก็เรียกเวลามันบอนแล้วครับ จะหวาน นี่ครับ ต้นใหญ่ ปลูกกับเมล็ดดกมากครับ อันนี้ก็ ชบาสร้อยนะครับสีชมพูสวยงามมาก สวยงามครับสวยงาม นี่ก็ชบาครับ ชบานี่ ก็อีกแบบหนึ่ง ดกมากครับดอกออกดอกเยอะแยะทีเดียวนะครับครับชบาสร้อยนี้ พันธุ์ใหญ่นะครับดอกใหญ่มาก ผมมายืนอยู่ที่หน้าบ้าน ถนนก็จะถนนเป็นซอยครับแต่ว่าถนนลาดยางคสล รถก็จะวิ่งผ่านตลอดทุกระยะนะครับ ก็เข้ามาจากถนนใหญ่ถนนทางหลวงหมายเลข408ก็ประมาณ600 เมตรโดยประมาณนะครับนี่ ก็บริเวณรอบๆก็จะมี ปลูกปาล์มนะครับปลูกปาล์ม แล้วก็ ทำไร่นาส่วนผสมนี่ครับ นี่หน้าบ้านนะครับประตูรั้ว แล้วก็ ข้างใน ก็จะมี ลวดหนามกั้นนะครับก็จะมีประตูสองข้างนี่ครับ ถ่ายดูนะครับวิเชียรบ้านทุ่งอยู่แบบบ้านๆวิถีชีวิตแบบพอเพียง ไม่ได้อยู่คฤหาสน์ใหญ่โตอลังการเหมือนมหาเศรษฐีแค่นี้ก็ถือว่ามาไกลแล้ว <laughs> แค่นี้ถือว่ามาไกลแล้วนะครับชีวิตเริ่มต้นจากติดลบศูนย์ ก็กว่าจะสร้างได้อย่างนี้ครับก็ต้องใช้เวลา นี่ครับประตูรั้วด้านนี้ก็สามารถที่จะ เอารถเข้ามาจอดได้นะครับ ผมมีโครงการที่จะลาดพื้นปูน ประมาณสัก2 เมตร นะครับความยาวก็น่าจะเป็น100 เมตรแหละ ก็จะทำเป็นรูปตัว L ไว้เดินออกกำลังกายนะครับไว้เดินออกกำลังกายตอนหัวรุ่งตอนเช้าๆตอนเย็นๆนะครับ เพื่อสุขภาพนี่ครับ เดี๋ยวผมจะสลับด้านนะครับจะสลับด้าน นี่ครับข้างในสวนนะครับ นี่ก็มีต้นจิก ต้นมะม่วง นี่ครับต้นมะพร้าว เยอะแยะปลูกรวมๆอยู่ในพื้นที่2 ไร่นะครับ ต้นมะพร้าวก็ด้านหลังมีหลายต้น นะครับ ก็มีมะนาวมีขนุน แล้วก็มีมะละกอ เยอะแยะนะครับของกินได้ก็ปลูกสมรม ประมาณนี้นะครับคุณผู้ชม